And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who put me down. And I will never give up, I'm moving forward.
โอ้ยโอ้ยหลุด
And I will never miss my chance, take it now. You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh?
โอ้เต็มเต็ม ครับอย่าคิดจะกัด
Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh?
เอ็นสามห้า
Enjoy the grind, eh?
นะครับ
You never really know what's on the other side till you give that shit a try.
เมื่อกี้ยกแรงเกิน ไปนะ หลุดเลยใน ไซส์ปลาอืม
Know the limit is the sky, eh?
เอ็นสามห้า นะ ครับ ก็
Make them take it back what they said about you.
ตีไปลากมานะครับให้รูด้านหน้าทำงานนะ ครับ
Every time they doubt you, make that shit about you.
รูเนี่ย ครับมีหน้าที่ ยึดเกาะ น้ำสร้าง
Forget about the clout, yo.
เสียงสร้าง ฟองนะครับเป็นตัวเบ็ด
Fuck the word of mouth, yo.
ไทเทเนียม
Keep your head down, yo.
เขียนฝากนะครับ เอ็น สามห้าตีไปลากมา
Work until you're found, yo.
เปลี่ยนสีได้
Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it.
เอ็นสามห้า
Don't wait for someone to break it.
ตีไป
Take control and don't just fake it, eh?
ลากมา เปลี่ยนสีได้ครับ
You can make it happen, you just gotta take some action. Take the shit and be the captain.
สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมนพลนะครับ วันนี้ผมก็จะพานานามาตกปลา จะเข้าเป็นหมาย สวนมะพร้าวร้างนะครับ แถวนี้ก็ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ แต่มันร้างนะครับ ไม่มีคนดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็ เห็นมีเพื่อนบอกว่าแถวแถวนี้มี น่าจะมีพอมีปลาอยู่นะครับ ผมก็เลยจะมาเลือก test เป็น กบไม้นะครับ test กับหมายล่องสวนว่าแอคแบบกบไม้เนี่ยใช้ใช้งานกับหมายล่องสวนได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะใช้เป็น เอ็น สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวโดนแดดก็จะเปลี่ยนสีนะครับ โดนน้ำก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอุณหภูมินะครับ นวัตกรรมใหม่จากค่ายพลลัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีที่เปลี่ยนได้นะครับ มีให้เลือกหกสีนะครับ ก็จะมีสี ให้นานาเลือกนะครับ เวลาโดนน้ำเย็นก็อีกสีหนึ่งน้ำร้อนก็อีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ ก็ action ตัวนี้ก็คือจะมีรูด้านหน้าสามรูนะครับ รูด้านหน้าสามรูนะครับ ก็จะไว้ดึงน้ำนะครับ สร้างฟองสร้างเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ action จะเล้าๆหน้าสายเปิดม่านน้ำเสียงดีนะครับ ก็ ห้าพัน ตัวแรกนะครับ เป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ ทีเด็ดเลย ห้าพัน ตัวแรกเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ รีบสั่งซื้อนะครับ รีบหากันได้แล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับ กับคันที่ผมนำมาใช้วันนี้ก็เป็นคันไซโกะนะครับ กับหมายนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะใช้งานกับหมาย ล่องสวน ไม่ล่องสวนแบบเนี้ยล่องสวนมะพร้าวเนี่ยได้ดีแค่ไหนกับเป็นงานกบไม้นะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าปลาจะกัดดีแค่ไหน action จะดีแค่ไหน เรียกปลาดีแค่ไหน ไปไปชมกัน ตรงนี้สวยกว่า โอ้โห N สามห้า ปากฉีกข้างบนพอดีเลย เรียบร้อย นะครับ เมื่อกี้ยกแรงเกินไปนะหลุดเลยในไซส์ปลา N สามห้า นะครับก็มา test กันกับหมายนี่ครับ เป็นหมายล่องสวนนะ ก็มา test กันว่า action เป็นไงนะครับก็ นี่ครับก็ไซส์ปลาที่นี่ก็ โอเคเลยนะครับเป็น N สามห้า นะครับมีรูด้านหน้าสามรูครับดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับในตัวเดียวคุ้มคุ้มมากตัวนี้ไม่ สองใบมีทอนนะครับ <laughs> นี่สุดยอดตัวเบ็ดก็เป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ ห้าพัน ตัวแรกเป็นเบ็ดไทเทเนียมให้นะครับรีบๆสั่งจองและสั่งซื้อกันได้เลยนะครับกบยางเอ้ยไม่ใช่แล้ว N สามห้า ตีไปล่างมาเปลี่ยนสีได้ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยหลุด ตอนแรกตัวเล็กมันกัดนะผมก็ไม่คิดว่าตัวใหญ่จะกัด โอ้มันยังไม่โดนเบ็ด กัดยังไม่เปิดนะครับกัดข้างกัดด้านข้างไปตีใหม่ โดน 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 เอ็น สามห้า เรียบร้อยครับ ว้าว นี่ครับไซส์ไม่ใหญ่มากก็โดนนะครับ test หมายล่องสวนนะครับ หมายล่องสวนสุดๆเลยนะครับเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ test ไป test มา ออกมานะครับนี่ครับตัวที่ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับสุดยอดนะครับ นี่ครับรูด้านหน้า นี่ครับ ตีไปลากมานะครับให้รูด้านหน้าทำงานนะครับ รูเนี่ยครับมีหน้าที่ยึดเกาะน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับตัวสีเปลี่ยนสีได้นะครับนี่ครับโดนแดดก็จะเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวลงน้ำก็อีกสีหนึ่งนะครับ ห้าพัน ตัวแรกเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับรีบๆไปเลยนะครับ เอ็น สามห้า <laughs> แรงดีจริงๆ เอ็น สามห้า ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้ครับเลยครับ แหมรีบเจ็บจังแค่ดังป๊อกเอง โดนครับ เอ็น สามห้า ตีไล่ไปลากมาเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้ หมายแบบนี้นะครับ โดนเต็มๆครับอยากคิดจะกัด เอ็น สามห้า นะครับ action โคตรเหลานะครับสามรูด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นดึงน้ำสร้างฟองสร้างเสียงนะครับอยู่ในตัวนี้หมดเลย เอ็น สามห้า นะครับสีสวยด้วยนะครับตีไปลากมาเปลี่ยนสี ตัวนี้ก็สีเปลือกไข่นะครับตีไปลากมาเป็นสีส้มนะครับนี่ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับ เอ็น สามห้า ตีใหม่ลากมาเปลี่ยนสีได้ครับ ภูมิทันไหม ปากฉีกไหมครับตามอีก โอ้โหย้อน นี่ เอ็น สามสิบห้า นะครับโดนนะครับตามมากัดแบบนี้ก็โดนสิครับ เอ็น สามสิบห้า นะครับมีรูด้านหน้าสามรูนะครับดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับใช้งานดีครับตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ ห้าพัน ตัวแรกเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมเขียวฝากนะครับ เอ็น สามสิบห้า ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้ โดน โดน โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่เปล่าไม่รู้ ลงไปถึงกัดเลย โอ้โหไซส์ก็พอดี เอ็น สามสิบห้า นะครับ ตากล้องถ่ายยังเมื่อกี้
ถ่ายแล้วกำลังถู
กำลังแบบเลื้อยมาแค่นี้นะครับบึ้ม เรียบร้อยนะครับ เอ็น สามสิบห้า เนี่ยลงคอแทบทุกตัวเลยนะครับ สุดยอดนะครับครับต่อเลยครับ เอ็น สามสิบห้า ตีไปล่างมาเปลี่ยนสีได้มีรูด้านหน้าทำหน้าที่ทั้งสามรูนะครับสร้างฟองสร้างเสียงแล้วก็ดึงน้ำ เอ็น สามสิบห้า ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้โอเคครับ
Hands tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you.